โอ้โหเพื่อน ครับโอ้โหเจอกันอยู่อุดรเมื่อ2 ปีที่แล้วครับผม
อ๋อ
ครับ
ครับ ตอนอยู่ค่ายปักเป็นไงครับ
โอ้
ใครเข้าก่อนครับเนี่ย
อะ
ใครเข้าก่อน
พี่บัณฑิตครับ
อ๋อพี่บัณฑิตเข้าก่อน
ครับผม
ผมเป็นปี24ครับก็ไล่ๆกันนะเป็นไล่ๆกันเขาเป็นปี25ใช่ไหม
25
ก็ไล่กันนะครับ
อ๋อ
ครับ
ห่างกันปีเดียว
ครับผม
ครับ
ยุทธการคอมบุรีก็ลุยกันมาเนาะ
ครับผม
โอ้โห โอ้โหน่าอยู่จังเลย
ครับ
ไหนว่าจะหาเมียน้อยให้
เออ
หาได้ยัง
ยัง
ยังเหรอโอ้โห
เชิญเลยครับนั่ง
พี่วิรัชสบายดีครับ
ครับผมสบายดีครับท่าน
โอ้โห นี่วันนี้เลยพาพี่บัณฑิต
โอ้
มาเยี่ยม
ครับผม
ไม่เป็นสองคนดังแห่งโลกโซเชียลนะ
ครับผม
โอ้น่าอยู่เนาะ
ครับผม
เป็นเศรษฐกิจที่พอเพียง มันเป็นพื้นราบเนาะขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงโอ้เป็นเศรษฐกิจที่
ครับผม ครับ
น่าอยู่มากเลย
นี่ก็บ้านพี่วิรัช
ครับผม
ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์ไหมพี่ไฟฟ้าไม่ถึง
ครับครับใช้ทีวีตู้เย็นได้ครับข้างใน
มีบ่อเลี้ยงปลา
ครับผม
มีอะไรบ้างครับพี่
บ่อเลี้ยงปลาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยครับนั่นแนววัวกำลังมาครับ <laughs> อิ่มแล้ว
อ๋อไอตัวเล็กๆที่คราวที่แล้วผมมายังตัวเล็กอยู่เลยนะโตแล้วมั้งฮะ
โอ้ ครับโตหมดแล้วครับผม
ทั้งหมดมีกี่ตัว
อันอยู่ที่นี่ประมาณ6 ตัวแล้วก็อยู่ทางเซไปอีกซื้อไว้13 ตัวออกลูกอีก5-6 ตัวอยู่
โอ้แชร์ไปก็มีใช่ไหมอ๋อแชร์ไป
ครับผม ซื้อต่อเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนแบ่งลูกกันครับ
อ๋อโอเค
แล้วนาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้เป็นบ้านมีเลขที่
อ๋อนานี่กี่ไร่
ของผมนี่เกือบ10 ไร่แล้วครับ
10 ไร่ตรงนี้
9 ไร่ 2 งาน42 ตารางวาหนึ่งครับ ครับผมอยู่คนเดียวครับ ผมเป็นเจ้าบ้านเลยตรงนี้ <laughs> บ้านข้างในอีกหลังหนึ่งครับอยู่บ้านสันติสุขอันนี้บ้านสนบครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วชวนพี่บัณฑิตมาอยู่ด้วย
ได้
<laughs> ไอหัวล้อนี่หัวล้อมีเลสในนะเนี่ยมัน
<laughs>
มีความหมายนะเนี่ยหัวล้อแบบนี้
ครับ
เมื่อกี้ผมไม่บอกพี่บัณฑิตมาอยู่นี่นี่มาอยู่กับพี่วิรัชนี่
โอ้ได้เลยยินดีต้อนรับ
<laughs> กำลังขอที่ องค์การผ่านศึกรู้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ยื่นเรื่องไปแล้วครับผม ไปยื่นที่มุกเหล็กสระบุรีครับ
สามี
ครับไปยื่นที่สปก.สระบุรีแล้วก็ไปยื่นที่กรุงเทพอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เอกสารที่เอาจากสระบุรีไปยื่นที่กรุงเทพที่ส่วนกลางครับ เพราะสระบุรีไม่มีองค์การทหารผ่านศึก
ค่ะ
ครับมีที่ลพบุรีที่เดียวผมก็ไปยื่นที่กรุงเทพเลยครับ
ผมเพิ่งปล่อยปลาไปนี่
อื
ซื้อปลานิล
ม
แล้วก็ปลาทับทิมแล้วก็ปลาตะเพียน ลงได้ประมาณ10 วันเนี่ยแหละ
เคยขอพันธุ์ปลา
อืม
ครับผม
พระราชทานไหมครับ
ไม่เคยครับมีแต่ซื้อ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวขอให้
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยว
อ่า
สำนักงาน อันนี้แจ้งให้นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวจะขอให้
ครับผม
ครับแล้วก็เอามาปล่อย
ครับครับ ครับ
คราวที่แล้วผมมายังวิทน้ำออกเนาะ
ครับผม
คราวนี้
ลอกใหม่ที่
ลอกใหม่
อยู่นี่แหละครับผม เชิญท่านขึ้นมาก็ได้ครับ
อ๋อเอารากไม้เอา
เยอะหน่อยนะครับ เชิญ
ค่ะต้นไม้
เลยครับเดี๋ยว
มาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ครับผม
นี่ครับสภาพผมอยู่งี้แหละครับผม
ค่ะ
เชิญครับ อยู่งี้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเนาะ
ครับผม
ค่ะบ้านห้องนักรบ
สภาพ ครับผม
<laughs> อย่างนี้ต้องไป เชิดชูเกียรติ <laughs> เวลามีงานนะ
ครับ
ครับผม
คะงานทหารผ่านศึกนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะ
เหลือเพื่อนฝูงไม่ค่อยกี่คนแล้วครับไปเรื่อยๆเพื่อน
อืมอืม
เอ่อค่ะ
60 กว่าแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
รุ่นที่เท่าที่จำได้มีชื่ออะไรไหมคะ
โอ้สมพรการกระสังไอ้สมพรไอ้การกระสังนี่ก็เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ แสวงบัวทอง
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ลพบุรีขาขาดสองข้างนี่โด
อ๋ออ๋อ
นลมเกล้า
ค่ะ
แล้วก็โอ้หลายคนนี่ครับจะนึกชื่อไม่ออกนะ
ค่ะ นึกไม่ออกค่ะ
ครับผม
แต่เห็นหน้ารู้จักแต่ชื่อจำไม่ค่อยได้ครับ
รู้จักครับ ครับ ด้วนหลายคนเพื่อนผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วตอนเย็นแฟนอยู่ด้วยไหมหรือว่าเขาไป
ไปขายไส้กรอกข้าวอีสานครับอยู่บ้านดมครับ
ที่ อืมบ้านดง
ก็ได้อาศัยเงินก้อนนี้แหละจุนเจือครอบครัวผมก็เลี้ยงแต่วัวแต่ควาย
อืม ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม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 
ค่ะ
ต่างคนช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะครับ
ครับผม
ครับ
ผมก็ไม่มีรายได้แล้วนอกจากวัว
อ่าค่ะค่ะ
ครับ
ก็ดีแล้วเลี้ยงวัว
ครับ
นะคะ
รกหน่อยนะครับท่าน
แล้วเอาน้ำจากไหนใช้คะ
น้ำอยู่นี่ตลอดทั้งปีเลยครับ
อ๋อโซลาร์เซลล์นี่ทำเองใช่ไหมคะ
ซื้อครับ
ซื้อมา
ครับผม
อ๋อ
ให้เขาติดตั้งให้ประมาณ20,000 24,000ครับ
อ๋อจริงๆเราของเราเนี่ยมีโครงการเรียนอบรมโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็ข้อไก่ครับ
อ๋อ
อาจจะรกสักหน่อยครับท่าน นี่นะครับ นี่ก็
พื้นที่ตรงนี้10 ไร่
ครับผม
นะคะ
ตก10 ไร่นี่ครับอั
บ่อนี่
นนี้ขุดคลองไส้ไก่ครับ
ไส้ไก่
ปล่อยปลาตะเพียน
ค่ะ
ปล่อยปลาตะเพียน
อ๋อ
แต่ที่นั่นปล่อยปลานิลกับปลาในครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งปล่อยได้ประมาณ10 วันนี้แหละ
แล้วเคยขายบ้างไหม
ไม่เคยขายครับเอาไว้ทานครับ
ไม่เคยขาย เอาไว้ทานเอง
ครับ เหลืออายุไม่มากแล้วครับผม <laughs> 62เข้าแล้วนี่
ค่ะเดี๋ยวถ้าได้พันธุ์ผักอะไรเดี๋ยวลองจะเอามาให้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
พอดีของเรามีโครงการทหารทำดีนะคะเรา
อ่า
อ๋อครับ
สามารถขอพันธุ์ปลาได้
อ่า
ครับ
ทุกอย่างพันธุ์ไก่อะ พันธุ์ผักได้หมด
อืม
ราชทานค่ะ
ไก่ประดู่หางดำใช่ไหมที่
ได้หมด
อ๋อ
ของ
นะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไก่พี่ไปไหนหมดละ
อยู่
นี่ไง
แถวนี้แหละครับ
อ๋ออยู่แถวนี้นะปล่อยมัน
ครับ ปล่อยครับเลี้ยงปล่อยธรรมชาติ
เข้าไปข้างในก็จะมีเข้าไปได้อีกลึกเข้าไป
ลึกๆครับมันออกบ้านซับสมิงครับ
แต่เป็นที่ของเราหมดเลยใช่ไหมคะตรงนี้
อันตั้งแต่ตรงนี้ครับยันนู่นแหละครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับยาว
ตามยาวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ทุ่งนาสวนผสม
ใหญ่เลย
ก็พอได้ <laughs> ได้นะครับผม
ท้องไหมท้องไหม
ยังครับไอ้ตัวนั้นท้องนะครับเนี่ย
อืม
อันนี้ยังอันนี้ยังอ้วน
อันนี้ยังอันนี้เพิ่งคลอดอ้วนที่สุดเพิ่งคลอด
ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
น่ารักดี
อืม
ที่ผมไปเอาตังมาผมมาซื้อควายคู่หนึ่งแล้วก็ทำโรงเรือนนี่แล้วขุดบ่อใหม่ครับลอกบ่อใหม่ครับ
ค่ะ
กี่ตัวนะพี่วัว
อันอยู่นี่6 ตัวครับ
หกตัว
ขายไปตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีควายแม่กับลูก
อืมค่ะ ลูกคู่หนึ่ง
ครับผม
อืม
อยู่อย่างนี้นะสบายใจดีครับ
ค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สุขภาพจิตดี
<laughs>
<laughs> ได้อาศัยท่านผู้การนี่นะช่วยสนับสนุนครับ
ทั้งเช้าทั้งเย็นอากาศก็สดชื่นเป็นโอโซนที่แบบ
ครับ
โน้ตพี่โน้ต
ครับ
หมวกกับเสื้อ
ในเมืองหลวงหา
ไม่ได้แล้ว
อากาศอย่างนี้ไม่มีครับผมครับ
ไม่มีแล้ว
ตัวนี้ก็ได้ครับ location
ผู้การมาอยู่ก็ได้นะ
ใช่ตรงเนี้ย location ดี
นี่
เนี่ยผมแบ่งที่ให้
นี่
<laughs>
อ๋อตัวนี้ไม่ยอมเข้าครับ
อย่าง
เขาจะ
อืม
เดี๋ยวมอบหมวกมอบหมวกกับเสื้อ
พี่บัณฑิตเชิญครับพี่บัณฑิตเชิญครับ
ไม่กี่อัน
สองชุดหนูสองชุดค่ะ
สองชุดค่ะพี่แม็ก
ดุไหมครับวัวนะ
ไม่ครับ
พอเดินลงไปมันก็จะ
คุณครับคุณ
คุ้นคนนะครับ
ครับผม
แม่นุชมันกำลังกินอยู่
อ๋อเนี่ย
ขบเลยลูก ขบเลยลูก
วัว มองผมใหญ่เลยอ่ะ มันไม่ค่อยชอบผมแน่เลย
<laughs>
เชิญค่ะ
อ๋อเชิญท่าน
เชิญ
มาฝั่งนี้ก็ได้ครับหันหน้า
แท็กซี่ออกแท็กซี่
นี่ครับ
โอเคครับก็ได้ฝั่งนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ท่านมอบอันนี้
มอบสองคน
นะคะ
ครับผม
เสื้อและหมวกนะคะ
ครับผม
เราพิการลบ
ตุ๊กไปไหนละ
ครับ
กองประชาสัมพันธ์